สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 0656471377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมวัดพังกกจังหวัดสงขลา ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ .com หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้ครับ 0656471377 สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังพระพุทธรูป สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยม สำหรับวันนี้นะครับผมมีหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมวัดพังกกจังหวัดสงขลานะครับ ราคาโทรมาสอบถามได้นะครับ สำหรับนะครับท่านไหนดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับไอช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ วันนี้มีหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดพังกกนะครับ รูปเหมือนนะครับ สวยๆนะครับ มีอยู่หนึ่งองค์นะครับ ท่านใดโทรมาได้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ